วะาิีตนินี่นเบตานาบุปกาปฏิอานที่ทผู้ที่หายแล้วแต่โลกนี้ยอดสำเร็จไปอยู่แก่ผู้ที่ลาโลกนี้ไปแล้วจากนั้นสเววันแห่เป็นกินเป็นพรสิ่งที่ผปานสิสิบทีชิตตังปฏิตังตุมหัางขออีนิผลที่ทนปัฒนาแล้วทั้งใจแล้ว เมวะสามิฉัโตสามเดชโดยฉัพกันคำทุอินโนลองธรรมสาเพบุเรนตุสังคปาขอความดำดิทั้งปวงจงบริบูรณ์จงเป็นที่เมอโยวิเชสตีฟูฟิลจันโทปนารสยาธางันดำพระจันทร์วันเป็ญลายอนเดฟิปจินเดย์มูลมาลิโชตินารสุยาธา สว่างสวัยควรยินดีอ right, right am l ok l right away ช n d shining gem ีติโยวิวัชตุความเจริญทั้งปวงจงบำลาดไปเมอห์มิฟอร์จุนเปียวไวเดดสภาพโลโควินาสตุโลทั้งปวงของท่านจงหายเมออยูนินปิดิสเทลมาเตภาวะกัตตาลายโยอันตรายยามมีแต่ท่าน May you never miss a day together. โชคดีที่ายุโกะภาวะข้ามจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน May you be happy and live long. อาภิวาทนาศีริสันิจังพุทธาปัจ้าอินผู้มีปกติไว้กับมีปกติควาน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิสขอโทษเมื่ออาลิสเปิดฟู อายุว nah ันโนสุขังพลังขอสิรการคืออายุวันนสุขาพาะย่อมจะเลแก่บุคคลผู้อาจจะไปีวิเสงคริสหลายปิวดีแฮินสสเขอวตุสพมังคลังขอสัพมุคคลจงมีแก่ท่านเมวันนเสิงุีาคันตุ